สวัสดีครับ นี่ครับ บ้านพี่เปาครับ ใกล้เสร็จแล้วครับ เอา พี่เปาอยู่ไหน เอาพี่เปาสวัสดีเพื่อนๆหน่อย สวัสดีครับ พี่เปาใส่นาฬิกาอะไร
ไม่ใช่ นาฬิกาไอโม่
ไอโม่
โฟน
โบโฟน
สิ
โอ้นี่บ้านพี่เปาครับ
เนี่ยเดี๋ยวพี่เปา อะไรนะ จะอะไรนะพี่เปาจะบอกเลยนะ
จะบอกอะไรนะอาคิดสิ
เดี๋ยวพี่เปาจะสำรวจเดี๋ยวพี่เปาจะบอกสำรวจ
พี่เปาสลับรองเท้ากันครับพี่เปาใส่รองเท้าไม่ถูกข้างตลอดเลย
แบบ เขาทุบอะแล้วก็เขาคงทำมันเป็นดินอะ
ยังไงยังไง
แล้วก็ทุบทุบทุบ
ในห้องพี่เปาอ่ะ
โยนโยนโยนหิน
อ๋อไม่โยนไม่โยนไม่โยน
มันจะได้แตก
ครับ
เดินแล้วนะ
นี่คือฝั่งหน้าครับ
รอกัน ก็ค่อยเดินนะครับเดี๋ยวมันจะล้มค่อยๆเดิน
แล้วตรงไหนห้องนอนพี่เปาห้องน้ำพี่เปาเนี่ย
นู่นนู่น
ไหน
นอนห้องน้ำอันนี้เตียงที่นอนอยู่ตรงนี้
แล้วพี่เปาจะทำอะไรเนี่ยบ้านหลังเนี้ย
ก็จะนอนนี่แหละจะย้ายบ้านไปอยู่ใกล้ๆเด็กอย่างนั้น
อ๋อ อ๋อเหรอ
ตำรวจ
นี่ครับ นี่ครับยายงาม มานี่ครับ
เดี๋ยวพี่โปจะบอกไป
ไหนพี่เปาบอกสิ
แบบ ที่เขาทุบอะแล้วเขาก็ทำมันเป็น
อ๋อนี่ครับ อย่าทำครับ
จริงตาม
ไม่นะ
ไม่งาม ไม่งาม
ยายเห็นไม้ไหมน่ะ
ไอ้ ไม่ อุ้มหน่อย
อ๋อไม่ทำอะไรพี่เปาหรอกมาไหนไหนพี่เปาพาสำรวจสิ ว่ามันเป็นยังไง พี่เปาหิวข้าวไหม
นี่มาเนี่ยมาดูพี่ปอเจอตัวอะไร
ไหน
นี่
ไหน
ใกล้ๆตรงนี้
ไหน
แมงอะไรก็ไม่รู้
ตัวอะไร โอ้มันจะกัดพี่เปาหรือเปล่า
ไม่มันตายแล้ว
จริงหรือเปล่า
ตายจริง อยากไปเล่นกับพี่บีมอ่ะ
พี่บิ่มยังไม่มาเลยปั่นขี่มอเตอร์ไซค์ไปไหนไม่รู้หนูมาดูบ้านพี่เปามาสำรวจบ้านพี่เปา ระวังรถนะพี่เปานะ เนี่ย บ้านใหญ่อยู่นะครับเนี่ย อย่าว่าไม่ใหญ่นะครับ นี่ครับสายไฟที่เป็นปัญหา อย่าเพิ่งลด นี่ครับสายไฟที่เป็นปัญหา สายนี้ ครับสายไฟฟ้า สายนี้ ต่อกับเสาไฟฟ้านี้ สลิงสายไฟฟ้า ตรงนี้ก็จะทุบครับ นี่สีฟ้าๆนี่ทุบหมดเลย ใหญ่อยู่นะครับ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วต้องเอาดินมา เดี๋ยวไปดูด้านหน้าก่อน เดี๋ยวมันทับมือนะ พี่เปาอยู่นี่นะ แม่ไปขายบ้าน ไปขายฝั่งตรงข้ามก่อนแป๊บหนึ่ง นี่ครับ นี่บ้านตาหาครับ นี่ครับดอกคูณ นะครับ ใหญ่ไหมครับ ใหญ่อยู่นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีค่ะ